จากพากันขึ้นมาพี่น้องคลิปที่สองเด้อสบายดียายอ้วนเฮ็ดหยังกินแหน่
ขัวนก
ขัวหนู
ขัวนูเว้าพิษขัวนูก็ไก่ป่าบ่าวแพงไปเยื่องมาคืน
ครบ ปิ้งกาตำบักหุ่งมะกอกพี่น้องบ่าวแม่นบ่าวโอมบ่าวคำแหล่ มาหน้าบ่าวแพงมื้อนี้พากันมาสิสิดเบ็ดหาปลา
แต่ว่ามันมืดผ่ามืดคุณมันบ่ได้
บ่ได้พี่น้อง พากันเก็บมะกอกเมื่อ ยายอ้วนกับ
ใส่แก้วแซ่บเด้อ
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาสู่กันกินพี่น้อง แม่มีเผิงนำเลยพี่น้อง
เพิ่งกันยังบ่ได้เห็ดในใดอยู่เด้อ
เผิง
อีแตวห้องยังลูก ไอ้วันหน้าไปกินน้ำเขา
กินแล้ว
มาย่อเอาผ้าขาวนี่ใต้บักนะ
ในวันหน้าพี่น้อง
พาขึ้นหนา
ใช้ผ้าปิดหน้า
มามาขึ้นมาจากของไว้ได้หิน
โอ้
หินของ
ย สะสมของเก่าขนาดพี่น้องนะ
หินเนาะ
มาขี้หินธรรมดานี่แหละ
และมันสูงสูงมัน
เอาเอา
สูงโบราณ
ย่อกลับไปสู่กันกินอยู่เตียง
ไป
ไปพี่น้อง อยู่เทียงไห่เทียงนา
สื่อเล็กว่า
มาจะออก
มันจะออก
มาจะออก
มันจะออกขึ้นมาได้
มาจะออก มาเนาะ
เอ้ย
เขามาเขามาบานโอ้ยพร้อมเพียบ เพียบพร้อม เด็กๆเนาะ
ขี่กันไปอีก ต่อไปได้บ่เดี๋ยวจับ จับปะพะเอาสิ
กินข้าว กันพี่น้องเรียกเพลงโจ๊กคลิปกินข้าวก็เด้อพี่น้องเด้อบานนี้ กินข้าวกันก่อน เอาเพลงไหมเอาเพลงอีกเพลง
โอ้ยเด่นเอาไปกินแหละ
เอาไว้เราแม่ก็สอบ
หลังจากทีมงานกินข้าวแล้วพี่น้อง บ่าวแพงกับยิงกับปอมพี่น้องมาหายายอ้วน มาเบิ่งพี่น้องมาบ่าวแพงสิได้หลายจำได้ออกมาหายายอ้วนอีกแล้ว สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ยิงกับปอมออกมานำทางพี่น้องเลาะยิงกับปอมออกมา อยู่ไห่อยู่หน้า ยายอ้วนอยู่เฮือนอยู่บ่อยู่เทียงหน้าหน่อยอยู่บ่เนาะ ยิงกับปอมมาเกาะไอพี่น้องมื้อนี้ก็ ต่อจาก กินข้าวกับบ่าวแม่นบ่าวโอมบ่าวหำแหล่พี่น้อง มื้อนี้ก็ มายิงกระปอมผู้เดียวพี่น้องตอนนี้ ผู้เดียว หลัดกะจนเมื่อยเนาะพี่น้องก็สิได้ตัวหนึ่งกระปอมก็ได้ อยู่ทงไฮ่ทงนา นี่ก็ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ตัดทางเข้าเถียงบ่าวแพงใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ใกล้สิสมบูรณ์แล้ว เมื่อยพี่น้องเอ้ย ตกแรงมากะมีเวียกเฮ็ดงานทำตลอด <laughs> กอกๆแกกๆพี่น้อง หน้าฝนก็หน้า หน้าแล้งก็เวียกแบบนี้แหละพี่น้อง บ่าวแพงก็ได้ อู้กระป๋อมกาใหญ่พี่น้องบ่าวแพงเห็นกระป๋อมกาใหญ่แล้ว กาใหญ่กระป๋อมกาใหญ่ เดี๋ยวขอจอดรถยิงเอากันเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ห้อยตะโกดอยู่พี่น้อง สิได้หรือบ่ได้พี่น้องขึ้นอยู่กับฝีมือบ่าวแพงเลยแหละ ถือว่าฝีมือบ่าวแพงกับบทย่อยเนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อย ตกแล้ว ลูกเดียวพี่น้อง พวกใหญ่เลยปอมกาใหญ่ ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ และชีวิต การดำเนินชีวิต <laughs> บ่าวแพงนี่มักกินก้อยกับป้อมพี่น้อง ก้อยใส่หมกกอกเนาะพี่น้องใส่สมหมกม่วงขูดใส่ แซ่บเลยสุดยอดเลยกระป๋อมกาพี่น้อง ปอมกาใหญ่ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมเนาะบ่าวแพงได้จักโตพี่น้องมื้อนี้ บ่าวแพงก็เลาะออกมาก็หาอยู่หากินออกมานำพี่น้องยิงกระปิกกระป้อมออกมานำทาง <laughs> ไอ้วันนา ไปใช้บ่ได้อันคุดบ่มื้อนี้ สิไปใช้น่ะ เออมาเอาค่อยเถิกขึ้นเอา ยิงกระป้อมออกมานำบ่าวแพง เดี๋ยวไปหล่นกันที่เนาะได้เท่าใด บ่าวแพงก็สิออกมาเอาเงินน้ำพ่อนะพี่น้อง เงินน้ำยายอ้วนไปจ่ายค่าเพื่องบ่าวแพงซื้อเพื่องปลาทอง ขอซื้อน้ำเพิ่นพี่น้องเพื่องปลาทอง บ่าวแพงก็บ่มีเงิน <laughs> บ่มีเงินเนาะบ่มีเงินฮอดจ่ายค่าเพื่องบ่มีเงินฮอดอัดเพื่องช่วงนี้ เอาเงินน้ำยายอ้วนไปจ่ายค่าเพื่องก่อน ยิงกระปอมมาให้ก้อยน้ำพี่น้อง อยู่จะบ่ อยู่เบิดสองพี่น้องอยู่เบิดสองเถา เฮ้ยพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ที่แต่มาหอด โอ้ ยายอ้วนแกงหน่อไม้พี่น้อง เบิ่งแพงเด็กกระพอมมา
สบายดี
แม่ ใช้เบิ่งดูเด็กจากโต ในกระเป๋านะ
เบอร์
แพงยิงกระปอมมาพี่น้อง
ผักขะแยง
พอพอก่อยหรือบ่ ขี่รถเลาะมานำทางก็ยิงพี่ถุงพี่ ถุงนี่
ตา
เนาะแต่กระป๋อมกา ขี่รถเลาะมานำทาง พอก่อยเลยพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วแม่
เบิดแหละ
อืมพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปอมกายายอ้วนที่แกงหน่อไม้ กระป้อมลายพี่น้องทางลาว ก็หากินได้เนาะ ทางไทยเพิ่นอาจสิหากินบ่ได้ทางลาวนี่
ทางไทยอนุรักษ์เอง
แม่น เพิ่นอนุรักษ์พี่น้องแต่ทางลาวนี่ยังหลายอยู่ ก็เลยหาหากินได้พี่น้อง
ธรรมศาสตร์
ต้มหน่อไม้พี่น้อง ต้มที่แกงหน่อไม้เฮ้ยหนึ่งลูกเผิง ลูกเผิงพี่น้องมาแพงเอามากระบอกกับตันแหละยังบ่เบิดอยู่ ก็หนึ่งเอาบ่แม่ อืม หอมพี่น้อง หอมแซ่บ หอมแซ่บไปเลย นี่ลูกเผิง อืม หอมใหม่ให้ ให้ยายอ้วนก้อยพี่น้อง มาแพงอยากกินก้อยมีแต่กระป๋อมกาพี่น้องเลยปีนี้กับกระป๋อมหลายขนาดเลย ไปในไซก็เห็นไปในไซก็เห็น
ไปพกก้อย
ตำข้าวเบื่อ ยายอ้วนตำข้าวเบื่อ ไอ้มันนา
เอากล้วยมากินน่ะ โทรเอาอีกอันก็
ภาษามาเหมือนเอื้อยเอื้อยใหญ่ได้นี่พี่น้องเอื้อยยายอ้วน
เอื้อยเผาเลย
เอื้อยเถา เอื้อยยายอ้วนป้าบ่าวแพง กินบ่ก้อยกระปอม กินอยู่บ่
แล้วบ่ได้ยิน
หูบ่ค่อยดี ปอมกา ยายอ้วนตำข้าวเบื่อ ปิ้งพี่น้องปิ้งแล้วก็
เอื้อยกับโบจักยังดอกพี่น้องลงหนาลงทะลังแก่แหละโบจักพี่ช่าง
เฒ่าแล้วลงหน้าลงหลังแล้วพี่น้องจักปีแล้วแม่
โอ้ยเราแล้วภาษาแม่มึง
จักปีแล้วป้า
เราก็
ยายสาพี่น้อง
นี่แล้วอ่ะเจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบพี่น้อง ก็ นี่กระปอม ยายอ้วน ตำข้าวเบื่อบ่าวแพงสิไปหาปิ้งกระปอมก่อนพี่น้อง อยากกินก้อยกระปอมมื้อนี้ ตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า
ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยหัวลมออกวีวีแล้วหัวลมหัวหนาวออกแล้ว
หนาวแล้ว
เริ่มหนาวเลย
อากาศเริ่มเย็นมาอีกแล้วพี่น้อง ช่วงแรกๆก็หนาวผ่านไปแล้วเนาะ แต่กลับมาหนาวอีกหนาวสองรอบ ช่วงแล้วข้าวนั่นก็หนาวพี่น้องช่วงเกี่ยวข้าวนาบ่าวแพงนาทงนั้น อากาศเย็น บ่าวแพงหาก็สิไข้แน่พี่น้องเป็นไอ มากลับมาหนาวอีกย้านกลับมาเป็นอีกอยู่ หยอกกระปอม ปิ้งกระปอมให้ยายอ้วนก้อยสู่กินก้อยก้อยใส่มะกอกได้อยู่แม่
เป็นหยังมันแห้งหอม
เอ
จ้ะ
อ ก้อยใส่มะกอกพี่น้องเอ้ยคัก อืมพี่น้อง ปิ้งกระปอมปิ้งก้อยพี่น้องเอ้ยปิ้งแบบนี้แหละ ยายอ้วนกับแกงหน่อไม้มาเด้ออาหารคักๆอืม ปิ้งก้อยพี่น้องปิ้งแล้วก็เอาเกล็ดออกพี่น้องแล้วก็ สุกแล้วก็เอาขี้ออกแล้วก็ผักๆแล้วก็ก้อยคั่นใส่มะกอก บดใส่ข้าวเบื่อลงไปพี่น้อง
เราไม่ได้บอกแค่มา
อืม ข้าวเบื่อขุ่นๆรสพี่น้อง แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้สด ผู้ห้ามาให้ก็ วันนา
ไปวันหน้าหามา มากินข้าวพี่น้อง
ถึงเราอยู่กลางกองหรือไม่ว่า
ถึงดาวอยู่กลางกอผู้ภาษา
ขึ้นได้อยู่กลางกอ
หน่อไม้หากินยากพี่น้องมันบ่แม่นยามพ้นมันหนาแรง
อืม
มีในก็มาเอาไปแล้ว ข้างนอกข้างในนี่
ได้คลิปถ่านเนี่ย
เห็นบ่เล็กที่ผ่าน
โอ้พี่น้องมันสวดๆพี่น้องเอ้ย อืม
ทางนี้ก็ขุดออกออกพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ซุ่มกัน
โอ้ ก่อนพี่น้อง
เอ๊ะแอบแม่มัน
มาเด้อมาเด้อ
มันระบม
จนสิพงเขาตาพิลึกกับไฟแห้ง
ระบมระบม เราตักเราตัก
มันสวดๆพี่น้องกระปอมครับผม
มันจะทิ้งมันแล้ว เดี๋ยวมันจะอิ่ม
อยู่แห้งกินน้อยบ่ได้
เดี๋ยวมันจะอิ่มก่อน
ก้อยกะปอม
เดี๋ยวมันจะอิ่มก่อน
หิวข้าว
มันพี่น้องเอ้ยกะปอม
หิวข้าวอยู่ดอก
อย่างนี้ต่อเลยละตัดนี่
อีวันใหม่มาแล้วบ่แต่โรงเรียนเห็นอีวันใหม่อยู่เขาเมื่อบ้าน
เห็นนั่นแหละ
คือบ่ชวนออกมาหน้าแน่
จะไปโรงเรียนอยู่มั้ง
เอ้ยพี่น้องเอ้ยมันนะเรียรอกะปอมพู ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพู เออ โอเคพี่น้องถ้าเบิ่งตอนก้อยเด้อบาดมามาแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ เบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องยายอ้วนก้อยกะปอม <coughs> สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง สบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อ